ย่าจะใส่เกลือ อันนี้ย่าจะเอานี้มาทอดก่อนนะ มันยังไม่แห้งเลย สงสัยต้องแตกแน่ๆเลย เพราะว่าย่าล้าง เอาไปไหนแล้วอะ ย่าล้างเสร็จ สักแป๊บเองยังไม่ทันแห้งเลย ย่าว่ามันต้องแตก แตกแน่ๆเลย <laughs> น้ำมันยังไม่ร้อน น้ำมันยังไม่ร้อน น้องพร ยายวาด รับมะนาว สักผลไหม มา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  มามา รับมา มะนาวเนี่ย กินอร่อย อร่อยนะ มะนาวเนี่ยไม่เปรี้ยวเลย น้องพรนี่เก็บอาการอยู่มาก น้องพรเนี่ยเป็นคนที่เก็บอาการที่แบบสุดยอด สุดยอด โค้ชพี่กาย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดี ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ อันนี้ย่าก็จะมา นี่นะคะ ทอดอันนี้ ทอดกะเพรากับใบมะกรูดก่อนนะคะ มันจะแตกแค่ไหนเนี่ย อันนี้ใบมะกรูดกับกะเพรานะคะ สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาทำกับอาหารเย็นกันนะคะ อาหารมื้อเย็น เป็นกับข้าวไทยๆอยากกิน ทานมาขายมะนาว ใช่ใช่ใช่ น้องพรเขามาขายมะนาว มะนาวเขาไม่เปรี้ยว แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน อันนี้ก็จะมีใบกะเพรากับใบมะกรูดนะคะ เนี่ย เนี่ยใบมะกรูด ทอดก่อน อืม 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 สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สักแป๊บหนึ่งกันนะคะ สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวย่าก็จะเอาออก ไม่รู้จะเป็นเหมือนกับตอนที่เขาขายไหม ย่าก็ไม่เคย <laughs> ย่าก็ไม่เคยทำเท่าไหร่นะ นานๆจะทำสักทีหนึ่ง แต่ก็ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก นี่พอแล้วนะ น่าจะใช้ได้แล้วมั้ง <laughs> น่าจะใช้ได้ ไม่รู้ เอาออกไว้แหละ อืม ถ้าทำ ทำ ทำผิดสูตรผิดขั้นตอนยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อืม โอ๊ย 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 กระทะฉัน นี่นะคะ อันนี้ย่าก็จะเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะ อันนี้ย่าก็จะ อุ้ย แตกกระดกกระดิก ห้ามแตกสิ ห้ามแตกนะ ถ้าแตกอันไหนแล้วก็ เอาออกทันทีเลย <laughs> ถ้าแตกแล้วก็เอาออกทันทีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณ เอส แอล ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ย่าก็จะใช้ไฟกลางๆนะ ทอดปลาดุกเนาะ ไฟกลางๆ ใส่หมดทีเดียวเลยนะ เพราะว่าเราจะทอดทีเดียวเลย อ่ะ เฮ้ย หยิบใส่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวย่าก็จะมาหั่นกระชายกับหั่นพริกไว้นะ ช่วงที่รอปลานะ เอา นึกว่าแก๊สหมด อ๋อ ไม่ใช่ รอแป๊บนะคะ พอใส่ปลาน้ำมันกระด้างเลย น้ำมันกระด้างกระด้องเลย น้ำมันกระด้างกระด้องไปเลย เตรียม เตรียมฝาหม้อไว้ก่อนเผื่อมันกระเด็น เอ้ย เนาะ